สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วง แช่อิ่มนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะต้องนำมะม่วง อันนี้มาปอกแล้วแช่น้ำในน้ำเกลือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำเกลือก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะต้องใส่ มะนาวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็จะปอกมะม่วงเนาะ เดี๋ยวมะม่วงเราจะดำนะคะ ใส่มะนาวไป ปอกแล้วมีดสองคมมันก็จะ ง่ายหน่อยเนาะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะ ผ่าเอาเม็ดออก นี่ค่ะ เราก็จะนำไปใส่ น้ำเกลือ น้ำเกลือกับน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ เราก็จะปอกจนเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ปอกเสร็จแล้วเนาะนี่ค่ะ ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือกับมะนาวนะคะ ก็จะดำเนาะ นี่นะคะ อันนี้ขาวโบ๊ะเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะคะนำไปล้างสัก 2-3 รอบเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างสัก 2-3 รอบ แล้วเราก็จะมาแช่น้ำเกลือกับน้ำปูนใสนะคะ นี่นะคะมะม่วงที่เราแช่น้ำเกลือกับน้ำมะนาวเนาะก็จะได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำ แช่อีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่เกลือไปอีก1ถุงเนาะถุงเล็กนะคะ ถุงไม่ใหญ่ ถุงน้อยๆนี่นะคะเราก็จะคนแล้วเราก็ใส่ น้ำปูนใสไปด้วยเนาะเดี๋ยวคนให้เกลือละลายก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอามะม่วงที่เราล้างแล้วเนาะเราใส่แช่ในน้ำเกลืออีกรอบนึงเนาะ นี่นะคะรอบนี้เราจะใส่ น้ำปูนใสไปด้วยนะคะ จะใส่ น้ำปูนใสไปด้วยเนาะ อันนี้เราก็จะแช่ไว้สัก2 คืนนะคะ นี่นะคะจะแช่ไว้สัก2 คืน เดี๋ยวอีก2 คืนมาดูกันค่ะเราแช่ มะม่วงไว้เนาะเดี๋ยวเรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำน้ำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ เราก็จะทำน้ำเชื่อมก่อนนี่น้ำ700 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนี่นะคะ น้ำตาลทรายครึ่งโล เราก็เทลงไปเลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะติดแก๊ส คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้หม้อเขาเดือดเลยนะคะเพื่อนๆ จากน้ำเชื่อมเราเดือดผักๆอย่างนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยให้เดือดอีกสักพักนะคะ เดี๋ยวไปดูมะม่วงกันเลยค่ะ มะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสไว้ เนี่ยนะคะ มะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสไว้เนาะเดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะเราก็ล้าง มะม่วงแล้วเนาะ ล้างน้ำปูนใสออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กระปุก แล้วเราก็จะเอาน้ำเชื่อมมาเทนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่กระปุกนี้เนาะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมเราก็เย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเทใส่ ท่วมเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีก2-3 วันก็กินได้แล้วนะคะ อร่อยนะคะกรอบหวานกรอบเปรี้ยวนิดๆ นี่นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ทำไม เราก็จะปิดฝา อีก2-3 วันก็กินได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ